อย่ามาเล่นผม ไปเล่นตรงไหนก็ได้ อย่ามาจับ
นอนหมดสภาพแมว นอนหมดสภาพแมวเลย นอนร้องเพลงนะ แมวนอนร้องเพลงนะ นอนร้องเพลง
น้องเสียงแตก
นอนหมดสภาพแมว นอนนาน นอนหงายท่าเนี่ยนาน นอนนานเลยแหละ
ชอบคนท้อง
นอนหมดสภาพเลย
อย่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
หายเหนื่อยแล้ว หายเหนื่อยแล้ว ถ่ายอีกแล้ว
แล้วนี่มันมีกล้องสามตัว
เออ เมื่อย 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 โอ้โห เมื่อย เมื่อย เมื่อย
กล้องสามตัว กล้องสามตัวมันเรียง
ไอ้เจ้ามาลองปองแปง ไอ้ปองแปงเอ้ย ไอ้ปองแปง
เมื่อยแล้ว
เมื่อย เมื่อย เมื่อย
แม่มีดมา
นอนจะต้องนอนแพะนอนพิงอยู่ตลอดอ่ะ
แม่มีดมา ผ่าผม เฮ้ย
อืม
โอ้
มันฟังนั่นน่ะ มันฟังเสียง
เนี่ยตรงนี้มันนิ่ม ขนตรงนี้นิ่ม
ขนมันละเอียด
ขนมันนิ่ม
ดื้อนะ มันไม่น่าดื้อหรอกแป้ง
แมวตัวผู้ไว้อย่างนี้
อืม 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 เอาแล้ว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  เอาแล้วเล่นแล้ว เอาทีเอา สู้เอาสู้ด้วยแปลงสู้แปลงสู้ โอ้แปลงสู้เอาทีเอาทีเอาแปลงสู้เอาสู้สู้สู้
มันนอนอยู่เดียวมากไม่เอา
อืม
มันนอนขาคนลูกค้าล้างก่อน
เออ อืม อืม อืม
มาแล้ว เตะการแล้ว
อืม เดี๋ยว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 
อย่า
อืม
อย่ามาเร็ว
อืม อืม
เนี่ยเนี่ย มันเจ็บแล้ว
หลายรอยแล้ว
มาทางนี้พองแปลงมา พองแปลงมา
จะหนี
พองแปลงมา มาทางนี้เออมาเล่นสิ เออเล่นกันมาเล่นกันหูผึ่งเลยนะ หูผึ่งเลยนะ ชวนเล่นมันชวนเล่นลูกมันชวนเล่น เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมันชวนเล่น
ช่วยหน่อย
ตาย ตายแก
ช่วยหนูหน่อย
อืม
หาคนช่วยหาคนช่วย
อืมอืม
ใครจะช่วยเด็กดื้อได้
ไปแล้ว
อืม
ใครช่วยเด็กดื้อได้
มันไม่ค่อยอุ้มหรอกไม่
ไหน
ค่อยอุ้ม
นะ
อุ้มได้แต่อย่าจับมือมัน
ไปแล้วไปเข้าครัวแล้วเข้าครัวแล้ว
ไม่งั้นมันจะดิ้น
เฮ้ยแปลงไปแล้วนะ